นบีสอนกับเราอีกเรื่องหนึ่งนะนอกจากเรื่องผู้หญิงมีศาสนานบีบอกว่าตะคอยารูลีนุตติกุมลีนุตฟติกุมพวกท่านทั้งหลายผู้ชาย จงเลือกที่วางอสุจิของพวกท่านทั้งหลายก็แปลว่าเลือกแม่พันธุ์ที่ดีในการที่จะสร้างสรรค์ลูกของท่านขึ้นมาถ้าแต่งแล้วอยากมีลูกด้วยกันนะเลือกให้ดีแล้วก็เป็นสัจญิยะต่อบีอัตของผู้ชายด้วยสิ ต่อให้เกเรแค่ไหนวันแต่งงานมันก็เลือกเราลองสังเกตดู มันจะเลือกของดีเอาขั้นเทพแล้วว่างั้นเถอะ แต่ตอนมันคบเป็นแฟนนะมันไม่เลือกเลยนะแต่เกเกพอกันมันเรียกกันง่ายดีเหรอเดี๋ยวเจอกันนะ ดีทีเดียวถึงแล้วหน้าสุเหร่าเนี่ยปากซอยออกทางแก้วนิมิตนะอย่าออกทางนู้นนะมัวแต่เอาอาลาก่อนก็ได้ออกซอยนู้น ไปแล้วนั่นตอนยังไม่เลือกที่จะแต่งแต่พอเลือกจะแต่งปั๊บมะก็บอกว่าเดี๋ยวกูขอคนนี้ไม่เอามาไอ้นี่มันไม่ดีอ้าวกูเห็นมึงคบมาตั้ง10 ปีแล้วนะก็คบเล่นๆพอจะเลือกมันก็เลือกโดยสัจญาณนบีก็บอกอย่างนั้นแหละ อย่าว่าแต่คำสอนอันนี้โดยสัญชาตญาณพวกเรานี่ตกลงชอบของดีหรือของไม่ดีต่อให้เป็นคนไม่ดีสัญชาตญาณทุกคนก็ต้องชอบสิ่งดีนบีเลยบอกว่าเวลาจะเลือกนี่เลือกที่วางอสุจิของพวกท่านทั้งหลายในการตั้งครรภ์ของผู้หญิงหน่อย ทำไมอ่ะ เพราะเด็กอ่ะลูกอ่ะ มันจะตาม บรรดาน้าน้า ป้าป้าของมันทีนี้เรากลับไปดูในรากศัพท์เลยนักวิชาการหะดีษชำแหละเรื่องนี้อีกแล้ว ทำไมวะเนี่ยเรื่องป้าป้าน้าน้าไม่ใช่คุยเรื่องอาอามันนะเราดูนะ พี่น้องพ่อกับพี่น้องแม่ในการใช้รากศัพท์อาหรับเนี่ยถึงได้ว่าถ้าจะไม่เรียนอาหรับเลยก็ไม่ได้ เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าต้องเรียนภาษาอาหรับนบีบอกพวกท่านทั้งหลายจงสอนภาษาอาหรับจงเรียนศึกษาตะอัลลามูอัลลุกะตัลอาหรับบิยะจงเรียนภาษาอาหรับ เพราะคนที่ไม่เรียนภาษาอาหรับมันทำให้ทุกอย่างผิดพลาดทั้งหมดเลยก็จริง ถ้าวันนี้เราแยกคำว่าอัมมะกับคำว่าคอละไม่ได้เราไม่รู้เลยนะฝ่ายไหนว่านบีกำลังพูดถึงอะไร อ้าวอัมมะคือใครอัมมะก็คืออาหญิง หรือป้าอันหมายถึงพี่น้องผู้หญิงอ่ะพี่สาว ของ พ่อน้องสาวของพ่อเขาเรียกอัมมะแต่ในศัพท์ที่นบีพูดถึงหะดีษต้นเนี่ยบทเนี่ยนบีพูดถึงเรื่องป้ากับน้าก็คือพี่สาวของแม่น้องสาวของแม่ไปเกี่ยวอะไรด้วย เอากลับไปดูหลักการนบีบอกเวลาจะเลือกผู้หญิงแต่งงานด้วยเป็นแม่คนน่ะเลือกให้ดี เพราะเด็กเนี่ยมันจะมีอุปนิสัย แล้วสัญชาตญาณของมันน่ะคล้อยตามไปทางป้าป้า น้าน้ามันก็คือพี่น้องมะมันน่ะได้เร็วที่สุดเลย พ่อนี่เป็นจุฬาสมมติเรียนเก่งเลย เป็นอาจารย์เป็นโตอิหมัม แต่ทำไมมึงเนี่ยฮุโดมาจากไหนวะเนี่ย อันนี้ต้องเลดูแลผู้หญิงก็เริ่มจะหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยโทษกูอีกแล้วนบีบอกให้ไปเช็คดู ไอ้นี่ก็จะดูทางพ่อดิโอ้โหย่อมันเรียนอย่างเก่งเลยเป็นโต๊ะครูแปรกระจุยเลยไม่แตก จะไปดูลูกเนี่ย มันได้ใครมาวะเนี่ยไม่ต้องถามนะถ้ายกหะดีษบทนี้ชัดลองกลับไปดูเหลือบๆทางมะมันอย่าไปดูมะนะกระโดดข้ามมะไปหน่อยหนึ่งไปดูพี่มะ ไปดูน้องมะทางผู้หญิงเนี่ย มีใครที่มันโซนนี้บ้างจับโซนตีกรอบออกมาเลยวงไว้สีแดงเลยเหมือนในเฟซอะวงไว้ นี่ชัดนี่ลูกคนนี้ลูกเราคนนี้ลูกเราคนนี้มันมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน ทีนี้เวลานบีบอกถึงผู้หญิงปั๊บนบีก็กลับมาคุยเรื่องของผู้ชายบ้าง กลับไปดูการเลือกผู้ชายบ้าง สำหรับคนที่จะหาลูกเขยก็อย่าหาเยอะนะ มาแล้วมันไม่ได้มาบ่อย เดี๋ยวนานๆมันมาทีนึงนานๆมันมาทีมันไม่ได้มาถี่ๆนะ เพราะฉะนั้นเวลามาปุ๊บอย่าจ้องนานอย่าจ้องหลายเรื่องนะอิซาจาอะกุมมันตัรดาวนะดีนะฮูวะกุลุกอฮู เมื่อวันหนึ่งมีบุคคลซึ่งที่มาหาพวกท่าน ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นวลีเป็นเอาลียะผู้ปกครองของสตรีนางหนึ่งไอ้ย่อง เวลามีผู้ชายมาชอบลูกสาวเนี่ยใครละมา มันตัรดาวนะดีนะฮูวะกุลุกอฮู บุคคลที่พวกท่านทั้งหลายพอใจในเรื่องศาสนาและอุปนิสัยเขา เห็นนิสัยแล้วใช้ได้ว่าเด็กคนนี้ แม่เด็กคนนี้นี่มันดูแลคนแก่ดีเว้ยมันเป็นคนคิดมัดดีจะกินก็กินทีหลังให้คนอื่นเขาก่อนดูนิสัยคือใช้ได้ ฟาซาวิจูฮู พวกท่านทั้งหลายจงทำการแต่งงานเขาเถิดให้กับลูกสาวเรารีบแต่งเลยแล้วนบีก็ทำอย่างนี้ยุคสลัฟซอและอันหมายถึงยุคตาบีอีน แล้วก็ยุคซอฮาบะห์เขาก็ทำกันอย่างนี้เขาก็ดูกันอย่างนี้เขาไม่ดูเยอะ รีบแต่งงานซะอย่าเลือกเยอะอย่าเลือกตรงที่ว่าแล้วมันจะเอาสินสอดไปสู้กับบ้านนู้นได้ไหม เอาสินสอดมาสู้กับบ้านนี้ได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้เดี๋ยวมะโปะเองแม่ยายว่างั้นนะเดี๋ยวมะโปะเองแล้วมึงไปบอกอาจารย์ที่เป็นโฆษกด้วยนะว่า20 20มึงอย่าบอกนะว่า2 2น่ะ กูโปะเองเดี๋ยวกูโปะ แล้วก็พอโปะปั๊บเอาคืน คือพวกเรานี่ตั้งแต่เริ่มแต่งงานเนี่ยหลอกกันถึงขนาดนี้นะ แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะใช้ชาติซึ่งกันและกันเดี๋ยวลูกหลานมันก็จะหลอกเรา พอเราเริ่มหลอกตั้งแต่เริ่มคู่ครองเพราะฉะนั้นการครองเรือนสำคัญมาก มันคือการเริ่มพรวนดินแต่งดินตั้งแต่เริ่มที่จะเอารากปักลงไปในดินเลยนะ มันคือวันแรกที่เราไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว มันเป็นวันนั้น แต่วันที่เรารู้ว่าเราไม่มีโอกาสในการที่จะคุ้ยดินเอารากมาแทงใหม่เพราะมันลงลึกไปแล้วเนี่ย เราก็ยังจะทำผิดอยู่ดี ยังจะหลอกอยู่ดียังจะไม่บริสุทธิ์อยู่ดีนั่นคือพวกเรามันเป็นอย่างนี้ในการครองเรือน เพราะฉะนั้นเวลาไปดูที่อาซาอาซ่อนมันนะรากเหง้ามันจริงๆมันกลับไปอยู่อย่างนี้ มันก็เลยให้เกิดความผิดพลาดมาโดยตลอด ผู้ชายก็เหมือนกันนบีบอกว่าถ้าเกิดว่ามานะพวกท่านทั้งหลายพอใจ แต่งเลยเนี่ยโดยนิสัยของลูกเขยเนี่ยมันดีแต่งเลย ตะกุนฟิตนะตุนฟิลอัรดิวะฟาซาดุนอารีดุน ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำนบีบอกนะอิลลาตัฟอาลูถ้าไม่ทำอย่างนี้แปลว่าเลือก มันจะมีสินสอดให้หรือเปล่าว่ายังไม่ได้เจรจากันแบบลึกๆดูตื้นๆเอง ถ้ายังคุยมากในเรื่องนี้นบีบอกว่าตะกุนฟิตนะตุนฟิลอัรดี วะฟาซาดุนอารีดุน เดี๋ยวความหายนะมันจะเกิดขึ้นในพื้นปฐพีและความเสื่อมเสียในครอบครัวเรามันจะขยายวงกว้างออกไป เลือกไปเลือกมาเลือกไปเลือกมาจะหันไปดูลูกสาวลูกสาวหายไปแล้ว อะไรไหนวะ มามึงเห็นลูกเราบอกว่าไม่เห็นเลยยอมมึง4 วันแล้วนะเฮ้ย เชคมะห์มูดมาขอไม่เอา อุตส่าห์เรียกเชคแล้วอ่ะมาขอไม่เอาไปไหนวะ ไอ้นี่ก็ไม่รู้มะเมืองไปไหนวะไม่รู้ไปโผล่อีกทีประจวบคีรีขันธ์ไปกับใครก็ไม่รู้ กลับมาวางสินสอดใส่พานให้เขาด้วยนะตาตีมาเลย มีหนวดยิ้มยิ้ม125ตั้งใส่พานวัลยาบิลละใส่ให้เขาได้นะ จะเอาเชคมะห์มูดเขาให้22ไม่เอาเลือกเยอะ มันเป็นอย่างนี้ มันมาเริ่มตั้งแต่ตรงนั้น นี่คือการวินิจฉัยการเลือกครอบครัว ในสิ่งซึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราทีนี้ท่านทั้งหลาย ท่านฮัสซันบาซอรีท่านเป็นปราชญ์อิสลามฮัสซันบาซอรีเวลาเอ่ยเรื่องนี้ในยุคสมัยใดก็ตามเนี่ยจะจบเรื่องทีเดียวเลย เวลาบอกว่าใครพูดฮัสซันบาซอรีอัลฮัสซันุลบาซอรียูท่านฮัสซันบาซอรีพูด ฮัสซันบาซอรีบอกว่ายังไงเขาบอกว่าวันหนึ่งชายคนหนึ่งมาถามกับเขา เขาบอกว่าวันนี้ลูกสาวฉันเนี่ยเป็นที่หมายปองกับบุรุษที่อยู่ในกำปงอยู่ในกรยะอยู่ในหมู่บ้านโอ้โหใครก็จีบใครก็ชอบ ฉันจะให้คนไหนดีเลือกไม่ถูกเลย ไอ้ลำพังจะละหมาดอิสติคอรอก็คงจะช้าไป จะเลือกคนไหนดี มันได้หมดเลยนะเนี่ยที่มาชอบ ฮัสซันบอสรีบอกว่ายังไงซาวิจฮาลิมันยัตตะกิลละ แต่งงานลูกสาวท่านกับคนที่เขาป้องกันระวังศาสนาไว้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยเอายอดเลยเอาเยี่ยมเลยเรื่องศาสนาก็คือคนกลัวอัลลอฮ์ตักวาอัลลอฮ์ เอาคนที่กลัวอัลลอฮ์คนเข่งๆเอาให้คนนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องดีนุ้ล Channel ด้วยนะครับ